อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 330 ตำหนักวิเศษ ซิลลำแสงสีเงินลอยมาด้วยความเร็วสูงสุด เล็งท้ายทอยของสือห้าวมาพร้อมกับลมคลั่ง กระจายอักขระน่ากลัวออกมาเป็นพรวน สือห้าวเบี่ยงหลบไม่ได้เหลียวหลังมองยื่นแขนออกไปคว้าด้านบนหัวไหล่ดังปัง นี่เป็นศรยาวสีเงินหนึ่งด้ามสลักอักขระมากมาย สว่างและลึกลับสามารถทะลวงร่างกายของสัตว์อสูรขนาดใหญ่ เขาหันหลังโดยพลันแล้วโยนออกไปในทิศทางนั้น ความเร็วของศรเงินเร็วกว่าเมื่อครู่ทับทวี แววเสียงดังสนั่นมาจากฟากฟ้าลำแสงสีเงินเส้นนั้น เจิดจ้าหลายเท่าตัว ดั่งจันทราสีเงินระเบิด มุ่งหน้าไปปะทะ มันไม่เหมือนลูกศรแล้ว แต่เหมือนยอดเขาสีเงินลูกหนึ่ง กระแทกลงมาท่ามกลางเสียงดังสะเทือนเลือนลั่น ตูมหนึ่งเสียงดังก้องแว่วมาที่นั้น มีเงาถอยโซเซคันธนูในมือและโล่กำบังแหลกละเอียด เขากระอักเลือดบาดเจ็บสาหัส นี่หาใช่มนุษย์ แต่เป็นผู้กล้าที่มีปักคนหนึ่ง เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันกับทาสที่ตกลงไปในลาวาก่อนหน้านี้ ยิ่งใหญ่มาก แต่เทียบสือห้าวไม่ได้ ประเทศเพลิงจะเป็นปรปักษ์กับพวกเราหรือ จึงสกัดกั้นเช่นนี้เป็นเจตนาของจักรพรรดิเพลิงหรือ มีคนพูดเสียงเย็น อายุของเขาไม่มากนักแต่กลับยโสโอหังยิ่งนักแม้จะบาดเจ็บ แต่ก็ยืนตระหง่านอย่างทะนงองอาจเช่นเดิม จ้องมองมาทางนี้ด้วยเจตนาร้ายอย่างเต็มเปี่ยม พิลึกคนนักตรรกะป่วยเสียจริง สือห้าวเมินเฉย แต่จดจ้องตำหนักวิเศษด้านล่างด้วยเกรงว่าจะพลาดสิ่งใดไป ทะเลสาบลาวาด้านล่างส่องแสงใสแจ๋ว ตำหนักหนึ่งหลังกระพริบแปลบปลาบ ปล่อยอักขระยากลึกอย่างถึง ไอหมอกและแสงสว่างลอยออกจากผิวน้ำในเวลาเดียวกัน สือห้าวจ้องเขแมงเขาอยากเดินเข้าไปมาก เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นก็มีคนกรูกันมาหลายสิบคน ล้วนอยู่ในตำแหน่งได้เปรียบเตรียมพร้อมเคลื่อนไหวทุกเมื่อ ซิลลำแสงสีทองเส้นหนึ่งลอยมาหนนี้ เกรียงไกรยิ่งกว่าเดิมชายหนุ่มฝั่งตรงข้ามนำคันธนูเลิศล้ำออกมา อานุภาพยิ่งใหญ่กว่าเมื่อครู่ศรที่ยิงออกมาส่งเสียงหวีดหวิว ห้อมล้อมด้วยอักขระกระจายเต็มท้องฟ้า เมื่อสือห้าวถูกขัดจังหวะถลึงตามองกลายเป็นลำแสงหนึ่งเส้นพุ่งออกไป ฟันศรด้ามนั้นหักดังปัง เข้าไปใกล้คนคนนั้นอย่างรวดเร็ว คนคนนี้แข็งแกร่งมากกระพือปีกคู่นั้นดั่งดาบสองเล่มฟาดมา อีกทั้งยังมีกระแสไฟโชติช่วงดังเปรี้ย ราวกับเทพเจ้าสายฟ้าระเบิดพลัง สือห้าวมีวิชาสายฟ้าสองมือบีบตราประทับ ร่ายเคล็ดวิชาส่วนหนีระหว่างนิ้วมือรับกระแสไฟจำนวนนับไม่ถ้วนเข้าสู่กาย จากนั้นก็ปล่อยหนึ่งหมัดออกไป ปล่อยสายฟ้ารุนแรงกว่าหลายเท่าตัว พลุบ สุดท้ายการประมือเพียงชั่วครู่สือห้าวใช้กำปั้นสะเทือนจนเขาแตกระแหง ถอยกรูดไม่หยุด กระอักเลือดคำใหญ่ดำเกรียมทั้งตัว อ้าปากพงาบพงาบ เจ้า เขาพ่นออกมาแค่ตัวอักษรเดียว จากนั้นร่างกายก็ระเบิดเลือดชุ่ม โชคชีพดับสูญ ฝูงชนประหวั่นพรั่นพรึง พากันล่าถอย พวกเขารู้แล้วว่านี่เป็นผู้กล้าต่างแดน รับมือยากยิ่ง กลับถูกสือห้าวจัดการด้วยเวลารวดเร็วปานนี้ ลาวาไหลโกรกกราก ตำหนักด้านล่างปรากฏขึ้นใหญ่โตมโหฬารอย่างมาก มองดูเก่าแก่นักตั้งอยู่กลางลาวา แต่ไม่ละลายประตูเปิดมานานแล้วอักขระไหลทะลักออกมา ลุย สุดท้ายก็มีคนอเรนทนไม่ไหวพุ่งตัวเข้าไป ตอนนี้คนที่มายังน้อยมีเพียงหลายสิบรายเท่านั้น โอกาสเช่นนี้หายาก ถ้าจำนวนคนเพิ่มขึ้นที่นี่จะชุลมุนวุ่นวายเป็นแน่ การต่อสู้จะดูเดือดอย่างมาก ฝูงชนรีบเร่งด้วยกลัวจะรั้งท้าย เสกอาวุธล้ำค่าป้องกันตัวพุ่งใส่ตำหนัก สือห้าวก็เคลื่อนไหวแล้ว กระตุ้นดวงเนตรซ้อนดวงนั้น ใช้มันสำรวจเหตุการณ์ด้านในหมายเข้าใจให้มากขึ้น ลาวาไม่อาจขวางกั้นทะลวงม่านหมอกแสงสว่างกระจายตัวนี่ ก็คือพลังพื้นฐานของดวงตาดวงนี้ ทะลุเปลือกนอกมองเห็นวัตถุแท้จริง มีอักขระค่อยช่วยเหลืออันตรายอย่างยิ่ง ไม่นานเขาก็เห็นธาตุแท้บางส่วน อักขระกระจายหนาแน่นบนบานประตู มีความหมายลึกลับซับซ้อน เป็นไปตามคาดมีคนกระโดดลงไปในลาวาได้สำเร็จ กายไม่เผาไหม้ เพราะมีอาวุธล้ำค่าคุ้มกัน แต่เมื่อถึงบริเวณประตูก็กรีดร้อง อาวุธล้ำค่าปริแตก ทำให้พวกเขาจำต้องล่าถอย คนกลุ่มนี้ล้มเหลวทั้งสิ้นมีสองคนในนั้น ฝืนฝ่าเข้ามาปรากฏว่าไม่ใช่แค่อาวุธล้ำค่าที่ป่นปี้ แม้แต่ร่างกายก็กลายเป็นแสงจุดๆสลายหายไปในทะเลสาบลาวา นี่เป็นบททดสอบอย่างหนึ่ง เพียงผ่านอักขระเหล่านั้นก็จะผ่านเข้าไปได้ มีคนซุบซิบ พวกเขาแยกกันคนที่รู้จักกันก็ปรึกษาหารือพลันกลิ่นอายตึงเครียดก็คลี่คลายลงไม่น้อย อย่างน้อยระหว่างพวกเขาก็ไม่ได้ลงมือ หากจะเข้าไปหนึ่งร่างกายต้องยิ่งใหญ่มาก พอรับการทดสอบของอักขระได้ 2 คือมีเคล็ดวิชาล้ำค่าน่าตะลึง ถอดอักขระที่เรียงรายบนประตูอย่างต่อเนื่อง เมื่อผู้คนได้ข้อสรุปสีหน้าก็บูดเบี้ยวไม่น่าดูกายเนื้อไม่ไหวเป็นแน่ พวกเขาแบกกลับความกดดัน เช่นนั้นไม่ไหว ส่วนการใช้และเข้าใจอักขระมันก็ยิ่งยาก มีคนพุ่งไปไม่หยุดผลคือถูกโจมตีจนลอยลิ่ว อักขระเหล่านั้นทำงานไวจนผู้คนลานตา ยากจะทำลาย สือห้าวมองดูอยู่ชั่วครู่เขาตัดสินใจลงมือ เพราะมีคลื่นยิ่งใหญ่ลอยมาจากฟ้าไกล คนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพียงชั่วครู่จำนวนคนก็เกินหลายร้อยชีวิตแล้ว ชริง สือห้าวก้าวมาถึงหน้าประตูสองมือประสานอินอย่างต่อเนื่อง จากนั้นฟาดลงไป อักขระจำนวนมากลอยออกมาล้วนเป็นอักขระกระดูกดั้งเดิม ไม่ถึงขั้นล้ำลึกลอยเข้าไปในตำหนัก เขาหาใช้ร่างกายฝืนฝ่าเข้าไป แต่ใช้อักขระถอดความหมายอักขระรวมตัววิวัฒนาการอีกคราลึกลับพิสดาร ตอนนี้สือห้าวรวบรวมสมาธิอย่างต่อเนื่อง ใส่ลงไปในอักขระฉับไวทลายด่านเบื้องหน้า คลื่นยิ่งใหญ่ลอยมาจากที่ห่างไกล เงาสีทองปรากฏกาย ชายหนุ่มคนนี้ปกคลุมด้วยเปลวไฟสีทอง ตั้งแต่หัวจรดเท้า ด้านหลังมีปีกเหลืองอร่ามดังหลอมจากทองคำ เมื่อกระพือปีกก็ปล่อยกระแสไฟออกมามหาศาล ปกคลุมฟ้าสูง อายุเขาไม่มากนักแต่กลิ่นอายที่กระจายออกมากลับน่ากลัวมาก เป็นพิเศษทำให้มนุษย์หนุ่มมากมายสั่นระริก แข้งขาอ่อนแรงสั่นเทิม มีชายหนุ่มหลายคนตามหลังเขามาเป็นเช่นเดียวกับผู้ถือธนูที่ถูกสังหารเมื่อครู่ ล้วนแข็งแกร่ง ขนาบซ้ายขวาของเขา จะเข้าไปแล้วจวนไม่ทันแล้ว ชายหนุ่มมีเส้นผมสีทอง ปล่อยสบาย มีปีกสีทองที่หลังขมวดคิ้วกระพือปีก สายฟ้านับหมื่นจ้างก็ลอยขึ้น สิ้นเสียงดัง ตูมฟ้าดินก็สะเทือนเลือนลั่น ผู้คนต่างหวาดผวานี่ไม่ใช่นักพรตขั้นแปลงจิตกลิ่นอายยิ่งใหญ่เหลือเกิน ปีกทองกระพือพับภาพสายฟ้าข้ามเวหาตกลงสู่ประตูตำหนักทั้งหมดหมายสังหารสือห้าว ตอนนี้เขาอยู่ในช่วงสำคัญของการถอดอักขระ สือห้าวไม่ถอยไม่หันหลังไปต่อสู้กับเขา แค่ร่างกายส่องแสงเกิดกระสวนสีทองบนผิวกายอันแล้วอันเล่า ขจัดสายฟ้าอันไม่สิ้นสุด ปรากฏว่าร่างกายของเขาระเบิดแสงสว่าง ถูกทะเลสายฟ้าผืนนี้ท่วมจนมิด ทั้งร่างส่องแสงแวววาว เคล็ดวิชาคุณเผิงสำแดงเดชดูดซึมสายฟ้าอย่างไม่รู้จักจบจากสิ้น แต่เขาก็ตกใจคนคนนี้แข็งแกร่งมาก รับมือยากยิ่งนักก้าวสู่ขั้นสลักอักขระแล้ว เมื่อเหลือบมองเขามองเห็นชายหนุ่มที่อายุมากกว่าเขาไม่กี่ปี ผมทองปล่อยสยายในตาหน้าสะพรึงกลัว งดงามจนแทบจะประหลาด เอ๊ะ น่าสนใจนี่ไม่คิดว่าจะต้านทานการโจมตีของข้าได้ ชายหนุ่มพึมพำ สือห้าวเพิกเฉยสองมือวาดไปมาอย่างรวดเร็วย่างไป สี่ก้าวใหญ่จวนเข้าสู่ตำหนักแล้ว และตอนนี้อักขระที่แบกรักก็มากขึ้นเรื่อยๆแน่นขนาดอย่างยิ่งอยู่ในช่วงเวลาคับขัน ชายหนุ่มปีกทองด้านหลังคนนั้นนำคันธนูใหญ่ออกมา ง้างธนูดังวิ้งศรสีทองลอยออกไปคมกริบน่ากลัว ผู้คนต่างตะลึงพรึงเพริดมันไม่เหมือนลูกธนู แต่เหมือนภูเขาลูกใหญ่ อาจมาส่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหว กลิ่นอายน่าตื่นตะลึง แววตาของสือห้าวแปรเปลี่ยนเป็นเย็นเยือก ศรด้ามนี้ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง มาจากมือดีขั้นสลักอักขระ หากเขาไม่ต่อต้านแล้วก็บางทีอาจถูกทะลวง แต่หากลงมือสิ่งที่ทำจะสูญเปล่าต้องเริ่มถอดอักขระใหม่ตั้งแต่ต้น เช่นนั้นอีกฝ่ายจะมีโอกาสต่อสู้กับเขาเกิดเหตุพลิกผันมากมาย เพราะรอบข้างมีผู้กล้าจำนวนมาก คนกรูกันมามากขึ้นเรื่อยๆ สือห้าววาดมือขวาอักขระกลายเป็นมังกรเจียวตัวหนึ่ง พันเกี่ยวศรทอง ด้ามนั้นไม่ทำลายความเร็วของมัน เพียงเปลี่ยนทิศทางของมันและถอดอักขระภายใน ยอดเยี่ยมนัก ฝูงชนตกตะลึง เขารวดเร็วปานนี้หนึ่งมือถอดอักขระต่อเนื่องอีกหนึ่งมือสร้างผลลัพธ์เช่นนี้ ชักนำศรทองไว้ใช้เอง ชายหนุ่มผมทองด้านหลังมีแววจาเย็นเยือก ง้างธนูต่อเนื่องยิงศรออกมาไม่ขาดสาย แสงทองพร่างพรายลอยข้ามอากาศต่างเข้าประชิด สือห้าวหมายทำอันตราย เล็งท้ายทอย ลูกกระเดือกและหัวใจ สือห้าวเหลียวหลังแล้วหัวเราะเขาตวัดมือดึงดอกบัวตรงปากประตูจนได้มา จากนั้นก็ทิ้งเงาไว้ในตำแหน่งเดิม ก้าวเข้าสู่ตำหนักถอดอักขระได้แล้วในที่สุด ตูม ตูม ศรทองหลายด้ามถูกยิงเข้าไปในตำหนัก ส่งเสียงดังสะเทือนหูดังตีกลองสวรรค์ ฝูงชนเฮโลพุ่งตัวออกไปพร้อมกันหมายตามเข้าไปในตำหนักโบราณ น่าเสียดายที่ประตูบานนั้นปิดตัวลง อักขระโชติช่วงตำหนักจมลงไปก้นทะเลสาบลาวา ภายในตำหนักมืดสลัวเงียบสงัดอย่างยิ่ง มีเพียงเสียงฝีเท้าของสือห้าวเขาพึมพำว่า ไม่ได้ลองว่าหากใช้กายเนื้อจะเข้ามาได้หรือไม่ แท้จริงแล้วเขามั่นใจในความแข็งแกร่งของร่างกายมาก ที่เขาเลือกใช้อักขระถอดอักขระเพื่อต้องการทดสอบจุดแข็งและจุดอ่อนของตนเอง ตำหนักใหญ่โตมโหฬารมาก ไม่มีคนเข้ามาไม่รู้นานเท่าใดแล้ว ยืนอยู่ตรงนี้ ราวกับยืนอยู่บนโลกรกร้างเพียงลำพัง เขามุ่งหน้าเดินไปพลางตั้งใจสำรวจ นี่เป็นสิ่งก่อสร้างบรรพกาลเปี่ยมด้วยกลิ่นอายแห่งกาลเวลา โคมไฟเขียวใหญ่ขนาดเมล็ดถั่วส่องแสงวูบไหวอยู่เบื้องหน้า เป็นโคมไฟวิเศษหรือ สือห้าวประหลาดใจลุกโชนตั้งแต่บรรพกาลกระทั่งตอนนี้ คงไม่ใช่ของธรรมดา เขาเดินเข้าไปใกล้ที่นั่นมีแท่นหินโคมไฟสำริดสีเขียวเก่าแก่เป็นอย่างมาก เต็มไปด้วยละอองฝุ่น สลักอักขระไว้มากมาย เป็นแค่ศาสตราวุธธรรมดาชิ้นหนึ่ง หาใช่วัตถุวิเศษ เขาสำรวจอย่างถี่ถ้วนผิดหวังเล็กน้อยอย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่ของเหลวใต้ไส้เทียนกลับน่าตะลึง นี่เป็นเลือดเทพเจ้าหรือ โคมไฟสำริดเก่าและเรียบง่ายแต่ของเหลวใต้ไส้เทียนกลับไม่ธรรมดา แม้จวนแห้งขอดแล้ว แต่เหลือเพียงหนึ่งหยดก็ทำให้คนใจเต้นระส่ำได้ เช่นเดิม กดดันจนทำให้หยุดหายใจ หายใจไม่ออก ของเหลวดำสนิทไม่มีรัศมีอะไรแต่แฝงไว้ด้วยพลังวิเศษยิ่งใหญ่ กาลเวลาเนิ่นนานผ่านไปความวิเศษไม่เคยจางหายยังคงดำรงอยู่ภายใน สือห้าวเอาไส้ออกมาอย่างระมัดระวัง ยกโคมไฟสำริดดวงนั้นขึ้นแล้วตั้งใจสัมผัส มีคลื่นที่ทำให้คนสะพรึงกลัวอย่างแท้จริง จะกินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เก็บไว้ก่อน เมื่อถึงเวลามันอาจมีประโยชน์มหาศาลก็เป็นได้ เขาเก็บเข้าไปในถุงหยินหยางแล้วมุ่งหน้าเดินต่อไป